เป็นเหตุการณ์ไล่ล่าระทึกนะคนร้าย ขับรถเก๋งฝ่าด่านหนีไปไกลกว่า10 กิโลเมตรนะคะตอนแรกเนี่ยตำรวจนึกว่าพยายามจะเบียดลงข้างทางให้จนมุมให้ได้สุดท้ายคนขับรถพุ่งชนรถตำรวจเปิดทางหนีไปต่อค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่าย 3:30 เมื่อวานนี้นะคะตำรวจที่ด่านตรวจบริเวณแยกบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราเห็นรถเก๋งคันนี้ขับชะลอชะลอก็โบกมือให้เรียกจอดนะคนขับเป็นผู้ชายมีท่าทีพิรุธและไม่ยอมจอดฝ่าด่านหนีไปเลยค่ะตอนนั้น10 ตำรวจโทปฏิพลเดือนวิเชียรและ10 ตำรวจเอกสังสิทธิ์ชาญวานิชบริการปฏิบัติหน้าที่อยู่ขับรถไล่ล่ากว่า10 กิโลเมตรมาถึงแยกไผ่ดำตำรวจพยายามเบียดให้รถต้องสงสัยตกข้างทางจากนั้นลงรถเดินเข้าไปหาปรากฏว่ายังไงคนขับรถเหยียบคันเร่งเบียดรถตำรวจเปิดทางหนีงานนี้ตำรวจต้องมีการใช้ปืนยิงสกัดไป2 นัดนะคะสุดท้ายผู้ต้องสงสัยขับรถหนีไปได้ส่วนตำรวจเนี่ย10 ตำรวจโทปฏิพลได้รับบาดเจ็บก้อนหินกระเด็นใส่โหนกแก้มเย็บไป6 เข็มหลังเกิดเหตุตำรวจนำทะเบียนรถไปตรวจสอบยืนยันว่าคนขับเป็นคนเดียวกับที่ผู้ครอบครองรถก็เลยนำกำลังไปจับกุมตัวนายวิสรุตอายุ40 ปีที่บ้านพักนะคะที่ซอยสุวินทวงศ์106อยู่ที่หนองจอกนี่แหละแล้วก็นำตัวมาสอบสวนเจ้าตัวบอกว่ายังไงอ่ะคุณกายเขาบอกเขาตกใจเขาคิดอะไรไม่ออกที่หนีเพราะกลัวตำรวจจับเสพยา
นี่ฮะ ขณะที่แม่ของนายวิสรุตเนี่ยก็เดินทางไปโรงพักด้วยนะครับบอกว่าเมื่อวานลูกชายพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลยอมรับว่าพอเกิดเหตุตกใจมากถามลูกเหมือนกันว่าทำไมต้องหนีตำรวจแต่ลูกชายไม่ตอบครับ
เบื้องต้นตำรวจไม่พบสิ่งผิดกฎหมายในรถนะคะแล้วก็ได้แจ้งข้อหานายวิสรุตก็คือต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษประเภทที่1ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ